สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมคลิปอยู่ในขณะนี้ วันนี้ผมจารย์แว่นก็จะพามาอัปเดตสวนป่า ที่ปลูกมาได้1 ปีกับ 4 เดือน ที่ผ่านมานั้นผมก็ได้ลงเป็นคลิปอยู่ ก็เป็นการถ่ายทำคลิป รวดเดียวทั่วสวน แต่วันนี้จะพามาชม 1 ล็อก คือที่ผมจัดทำเป็นล็อกๆนะครับ ก็โดยใช้ไม้สักเป็น แนวเขตของล็อก มีสับปะรดแทรกด้วย อันนี้ก็เพิ่งตัดหญ้าเสร็จไปน่าจะสักประมาณ1 สัปดาห์ที่ผ่านมา ก็จะแลเห็น ต้นไม้หน่อยเนาะ ส่วน ถ้ายังไม่ตัดหญ้ามันก็จะเหมือนนู่นทางโซนนั้น <laughs> ทางล็อกนู้น มันมองไม่ค่อยเห็นต้นไม้เห็นแต่ต้นที่มันโตๆ แต่ว่า พอมาทางนี้มันก็มองเห็นอยู่ มันก็มีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่นะครับเดี๋ยวจะ นั่งลงแล้วก็ดูนะ หากเรานั่งลงแล้วก็แพนดูอย่างนี้มันก็จะมองเห็น เห็นต้นไม้เห็นทั้งเล็กทั้งใหญ่ สวยงามเลยทีเดียว <laughs> ที่ว่าสวยงามคือในมุมของคนชอบปลูกป่านะ ส่วนพี่น้องที่ไม่ใช่สายปลูกป่าแล้วก็ได้หลงเข้ามาดูคลิปนี้ก็ <laughs> อาจจะว่า พาดูอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ยังไงก็ลองดูนะครับเผื่อว่า จะมีโอกาสชอบบ้าง เดี๋ยวก็จะพาดูต้นไม้ไปเรื่อยๆนะ เริ่มจากตรงนี้เลยดีกว่า อันนี้เป็นต้นติ้ว ติ้วต้นนี้หรือว่ากอนี้เกิดเองนะครับ เมื่อก่อนผมตัดทิ้งทุกปี <laughs> สมัยเป็นสวนยางพารา เง่าเขาก็อยู่ตรงนั้นแหละ ทีนี้พอปล่อยก็เลยแตก ขึ้นมาหลายหลายต้นเลยทีเดียว อยู่ใกล้ๆกันนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นยางพารา ซึ่งผมไม่ได้ปลูกนะครับ แต่ว่ามันขึ้นจากตอเดิม ที่ได้ตัดออกไป ก็ตัดปีที่แล้ว ก็ผ่านมาจนถึงช่วงนี้เนาะ ตัดก่อนที่จะปลูกต้นไม้ ประมาณเดือนหนึ่ง ก็1 ปีกับ 5 เดือนนะครับ เขามีการเจริญเติบโตที่ รวดเร็วมากเนื่องจากว่าระบบรากเดิม มีความสมบูรณ์ และใกล้ๆกันนี้ก็จะมีต้นสัก ต้นสักก็ โตได้ดีมากนะครับ ทีนี้ อันนี้เป็นว่าต้นนี้ผมปลูก ในวันที่ปลูกนั้น ติ้วคอนี้ก็ยังไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็ ยางพาราไอ้ต้นที่ให้ดูนั้นก็ยังไม่ขึ้น ทีนี้ผ่านมาปีกับ4 เดือน ปรากฏว่าต้นนี้ก็ยัง ไม่ไปไหนมาไหน <laughs> ก็ยังอยู่ในสภาพนี้นะครับ ผมว่าคงจะสู้กับติ้วแล้วก็ยางพาราไม่ได้ แต่ยังไงก็จะปล่อยให้อยู่ตรงนี้แหละ อันนี้ก็เป็นไม้พยุง พยุงนี้ก็ถือว่า โตดีมากนะครับ เท่าที่เห็นอยู่ในแปลงนี้ แผนกล้องไปเนี่ย เห็นต้นที่มัน โตๆหน่อยนั้น ก็จะเป็นพยุงเป็นส่วนใหญ่ ถือว่าเป็นไม้ที่ มีการเจริญเติบโตและก็ทนแล้ง ปลูกน่าจะประมาณ 200-300 ต้นไม่ตายสักต้นนะครับ แล้วก็นี่อีกไม้ชนิดหนึ่งที่ผมปลูกแล้วก็ ไม่มีตายสักต้น อันนี้น่าจะประมาณ 200-300 ต้นน่าจะตาย เป็นประดู่นะครับ สวยงามเลยทีเดียว คือไม้ที่ปลูก ในสวนผมเนี่ย บริเวณที่เป็นป่า10 ไร่นี้ก็จะมีไม้อยู่ ร่วม 20 ชนิดนะครับ 20 สายพันธุ์ที่ผมปลูก ทั้ง ปลูกเองและทั้งที่เกิดเองอยู่ในแปลงนี้มันก็มี มาดูตรงนี้ ต้นขี้เหล็กต้นนี้คือปลูก เองนะครับ ก็โตเร็วมาก <laughs> แล้วก็ใกล้ๆกันเนี่ยไม่ถึง 50 เซนด้วย ยางพาราก็ขึ้นงอกขึ้นมาจากต่อเดิม โตแข่งกันเลยกับต้นขี้เหล็ก แล้วก็ถัดมาตรงนี้ ต้นสัก ห่างกัน ประมาณ 1 เมตร ก็โตแข่งกันไปเลย <laughs> ปล่อยให้อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ อันนี้เป็นต้นติ้ว ติ้วต้นนี้เกิดเอง นะครับ เพิ่งเกิด ก็เลยยัง ไม่โต สู้เขาไม่ได้ ใกล้ๆกันมาก็มีต้นพยุง ก็ถือว่าโอเคเลย ทีนี้มาดูตรงนี้ อันนี้ผมไม่ทราบว่ามันเป็นต้นอะไรนะครับ เกิดเอง เท่าที่ดูใบดูอะไรแล้วผมว่ามันสวยงามมากเลย <laughs> แต่คงจะเป็นไม้เนื้ออ่อน แต่ว่าผมเห็นมันสวยนะครับ ผมก็เลย ปล่อยไว้ให้อยู่คู่กับต้นสัก ห่างกันประมาณ 50 เซนติเมตร สักก็ โตไป คือ ไม้สักถือว่าเป็นไม้ที่โตเร็วมากนะครับที่ผมปลูกนี่ปลูกสลับกันกับ มะฮอกกานีปลูกเป็นแถวแบ่งล็อกแบ่งโซนแปลงไม้ผมปลูกจาก เง่านะครับคือสั่งซื้อเง่ามันมา เขาก็แพ็คใส่กล่องมาให้เปิดออกมาดูก็ อยู่ในกล่องเหมือนกับรากหญ้า <laughs> ก็เอามาปลูกมันก็มีทั้งต้นที่โตเร็วโตแบบไม่เกรงใจใคร <laughs> ทะลุพรวดพราดขึ้นมาเลย แล้วก็ บางต้นมันก็ยังไม่โตยังเล็กๆอยู่ก็มีนะครับ ต้นนี้ ยอดหักไม่รู้ว่าไปโดนอะไร แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวมันก็แตกขึ้นมาใหม่ แต่นู่น น่าจะได้ประมาณ6 เมตรแล้วแหละ ถ้าไม่ถึงก็ขาดอยู่นิดหน่อย ถือว่าโตแบบ ไม่เกรงใจใครเลย <laughs> อันนี้คือไม้สักนะครับโตเร็วมาก ส่วน ในที่บริเวณตรงนี้ มีอยู่ 2-3 อย่างที่ผมปลูกแล้วมันตายเยอะนะครับคือยางนา ต้นนี้ผมเพิ่งมาซ่อมปีนี้ ยางนาถ้าจะพูดถึงทั่วแปลงนี่ผมปลูกน่าจะประมาณ400กว่าต้น แต่ว่าได้ซ่อมปีนี้ซ่อมอยู่ประมาณ 30-40% ต้นนี้ก็ซ่อมใหม่ อันนี้เป็นต้นหยี หรือว่าหมากเค็งภาษาอีสานบ้านผมเรียกหมากเค็ง อันนี้มันเกิดเองนะครับเกิดเอง คงจะมีเง่าอยู่ตรงนี้แล้วก็ ขึ้นมาผมชอบมากเลยเหมือนกัน ถือว่าไม่ได้ปลูกถือว่าโชคดีที่ได้ไม้ที่ตัวเองชอบด้วย อันนี้เป็นว่า ต้นนี้คือปลูก โดยในแปลงผมนี่มันก็จะมีหว้าขึ้นอยู่เหมือนกัน ต้นเดิมมันแต่ว่าคงจะคนละสายพันธุ์กับ หว้าที่ผมนำมาปลูกตัวนี้น่าจะเป็นหว้าสีชมพูหว้าลูกใหญ่ๆ ทีนี้ในแปลงผมเนี้ย ไม้ประดู่ แทบทุกต้น มันจะมีลักษณะแบบนี้นะครับคือยอดมันจะโดนแมงกินไม่รู้ว่าแมงอะไรกิน แทบทุกต้นเลย แต่ว่าผมก็ไม่ซีเรียสหรอกเดี๋ยวมาตัดแต่งใหม่แล้วมันก็แตกขึ้นมาใหม่ อันนี้คือตะเคียนทอง ก็ผ่านมาได้หนึ่งแล้ง แล้วก็ช่วงนี้กำลังแตกยอดแตกอะไรก็คงจะมีการเจริญเติบโตที่ดีต่อไปนะ ถือว่าได้ซ่อมเยอะเหมือนกัน ตะเคียนทอง ส่วนต้นนี้ไม่รู้ว่าต้นอะไร อยู่ในแปลงนี้มีค่อนข้างจะเยอะอยู่ แต่ว่าช่วงนี้ผมคุมไว้โดยตัดออกก่อน เนื่องจากว่ามันเป็นไม้ที่โตเร็วมาก แต่ว่าต้นนี้ผมทดลองปล่อยดู เดี๋ยวผ่านไปสัก 2-3 ปี ผมก็คงจะปล่อยไม้ที่มันขึ้นเองตามธรรมชาติ แต่ช่วงแรกยังไงก็ต้องคุมเพื่อที่จะเอาไม้ที่เราปลูกให้ ขึ้นมาก่อน นี่ตัวนี้ที่ผมไม่ปลื้มไม่ประทับใจเลยคือมะค่าโมง <laughs> ปลูกได้ปีกับ4 เดือน ยังไงก็อยู่อย่างนั้นแหละ <laughs> ในขณะที่ไม้ต้นอื่นๆเขาก็มีการพัฒนาแล้วก็เจริญเติบโต ที่ดี อันนี้คือพะยอม พะยอมนี้ผมก็ชอบมากเลย ชอบเป็นส่วนตัวเลยเหมือนกัน สวยงามนะครับ อันนี้คือไม้แดง ไม้แดงต้นนี้ วันก่อนมาเห็นมันเอ็น เนื่องจากว่าใบมัน <laughs> เยอะ ใบมันใหญ่ แล้วก็ทำให้ต้นมันเอ็น ผมก็เลยมีวิธีแก้อยู่2วิธีนะครับ วิธีหนึ่งก็คือตัดใบมันออก ตัดลักษณะแบบนี้แหละ ไม่ตัดหมด แต่ตัดออกครึ่งหนึ่ง ลำต้นมันก็จะตรงขึ้นมา กับอีกวิธีหนึ่งคือเอาไม้มาค้ำ ผมใช้อยู่2วิธี อันนี้ก็เป็นยางนาต้นที่รอดตายผ่านแล้งมาได้ ก็สวยงามเลยทีเดียวนะครับ นี่อีกต้นหนึ่งที่ ผมชอบมาก มีความประทับใจเป็นพิเศษ คือต้นกันเกรา ภาษาอีสานผมเรียกว่าต้นมันปลา เป็นไม้ที่มีดอกหอมมากเลยนะครับ สวยงาม ผมปลูกอยู่ในแปลงนี้ ปีกลายนี้น่าจะประมาณ 30-40 ต้นนี่แหละ ตายต้นหนึ่ง แล้วก็ปีนี้ก็เอามาปลูกเพิ่มอีกจำนวนหนึ่ง คาดว่า ปีหน้าอาจจะเสริมอีก <laughs> เพราะว่าดูแล้วเขา มีความทนทานแล้วก็เจริญเติบโตได้ดี อันนี้ก็เป็นยางนา ถ้าได้ขนาดนี้ทุกต้นในสวนโอ้คงสุดยอดมาก แต่ว่ามันมีไม่กี่ต้นหรอกที่ สวยงามแบบนี้ ส่วนใหญ่ก็ โตบ้างเล็กบ้างนั่นแหละ เป็นธรรมดา อันนี้คือต้นประดู่ ประดู่ที่ผมปลูกในสวนนี้ก็หลายร้อย มีลักษณะที่โตแบบ โดดเด่นอย่างนี้อยู่ประมาณ 4-5 ต้น อันนี้ก็เป็นต้นไม้ติ้วที่เกิดเอง ผมกะว่า ปีนี้ผมก็ซ่อมมาถึงช่วงนี้ช่วงเดือนตุลาก็ยังซ่อมอยู่ เนื่องจากว่าปีนี้คาดว่าฝนมันจะ ค่อนข้างเยอะตกไปอีกนาน อีกสักระยะหนึ่งผมก็จะหยุดซ่อมนั่นแหละ เพราะว่ามีประสบการณ์จากปีที่แล้วมาปลูกในช่วงปลายฤดู ช่วงเดือนตุลานี่แหละ ต้นไม้ที่ปลูก น่าจะเกือบ200ต้น เหลือรอดไม่เยอะ แล้วก็เหลือรอดอยู่2ชนิด <laughs> ก็เลยปีนี้ก็เลยจะพักไว้ก่อน นี่ก็เป็นยางนาที่มัน รอดตายผ่านแล้งมาได้ มันก็สวยงามอยู่นะครับ ทีนี้ถ้าหากว่าปีนี้ที่ผมซ่อมไปนะมันยังตายอีก ถ้ามันยังตายเยอะอีกเหมือนเดิม นี่ไงที่ผมเล็งไว้ <laughs> ไอ้ที่มันโตๆสวยๆเนี่ย จะมีพยุงมีประดู่ มีกันเกรามี <laughs> อะไรประมาณนี้แหละ ที่ผมจะเอามาใส่ เนื่องจากว่า ดินเขาได้เลือกแล้วเนาะว่าไม้ชนิดใดมันจะ เจริญเติบโตได้ในบริเวณนี้ คือที่ผมปลูก ในลักษณะที่ไม่เป็นแถวเป็นแนว คือปลูกแบบ เรียกแบบธรรมชาติ มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียอยู่ ข้อดี ส่วนตัวผมว่ามันแลดูแล้วมันมีศิลปะดี <laughs> ไม่ได้เป็นแถวไม่ได้เข้าแถว แต่ข้อเสียมันก็มีอยู่นั่นคือช่วงที่ตัดหญ้าตัดอะไรนี่มันบางทีมันไม่สะดวก มันต้อง เลี้ยวอ้อมหน้าอ้อมหลังอย่างนี้ มันวางสนุกตัวเอง <laughs> อันนี้ก็โอ้โหโตได้ดีมากครับ คือต้นกระบก หรือว่าต้นเพิ่มพูน ก็ปลูกหลายต้นอยู่ ชอบนะครับ ชอบ นี่ตัวนี้ที่ว่าผมปลูกเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้ว มะค่าแต้ ได้พันไม้มา หลายชนิดอยู่ แต่มีมะค่าแต้กับขี้เหล็กที่รอดตาย แล้วก็รู้สึกว่าจะตอบสนองได้ดีอยู่ พยุงมีแต่สวยๆเลย <laughs> นะครับ อันนี้ว่าเกิดเอง มาเกิดแทรกกลางอยู่ระหว่างพยุงสองต้นนี้ ก็ปล่อยเอาไว้ ก็จะสังเกตเห็นเนาะว่า ผมมีการเอายูคาลิปตัสมาปลูกด้วย ซึ่ง หลายคนเนาะอาจจะกลัว มีการพูดปากต่อปากมาว่ายูคาลิปตัสเป็นพืชเอเลี่ยน ปลูกที่ใดทำให้พืชอื่นไม่เจริญเติบโต อันนี้ผมว่ามันก็เกินไปนะ <laughs> เขาบอกว่าต้นยูคาอยู่ที่ใดมันจะไม่มีไม้อื่นขึ้นอยู่ด้วย แต่เท่าที่ผมเห็นผมว่ามันไม่ใช่ ผมว่าไม้ทุกชนิดแหละถ้าเอาไปปลูกเป็นแปลงใหญ่ๆแล้วก็ปลูกทีๆมันไม่มีไม้ชนิดอื่นขึ้นหรอก อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ผมเอามาปลูกแทรก ไว้ไม่กี่ต้น ถ้าหากเห็นว่า ต้นอื่นมันขึ้นไม่ได้มันสู้ไม่ได้ผมก็จะตัดออกเพราะว่ายูคาลิปตัสนี่มันเป็นไม้ที่ เราตัดออกมันก็แตกขึ้นมาใหม่ คือช่วงที่เราตัดออกไม้ชนิดอื่นมันก็จะถือโอกาสนั้นเจริญเติบโต ผมเคยเห็นอยู่แปลงยูคาลิปตัส ร่วมกับไม้ป่า สวยงามนะครับ อันนี้เป็นมหา นี้ก็เกิด อยู่ตรงนี้อยู่ในสวนยางพาราก็ตัดทิ้งทุกปี ทีนี้พอปล่อย น่าจะประมาณ 6 เมตรได้ <laughs> ขึ้นเร็วมากนะครับ คงจะเป็นสาเหตุจากระบบรากเขามันแข็งแรง ในนี้ผมก็เอา กระถินเทพามาปลูกใส่ด้วย ว่ากันว่ากระถินเทพามันก็เป็นไม้ที่โตเร็วมากเหมือนกัน อันนี้ผมปลูกผมกะจะไม่ตัดออก คือจะปล่อยเข้าไปจนหมดอายุขัยแม้ว่า ในอนาคตไม้มันจะใช้อะไรไม่ได้ไม้มันจะเป็นโพรงอันนั้นก็ช่างนะครับเพราะว่าในส่วนที่ผมจะใช้ผมก็ปลูกไว้อยู่ นอกโซนอยู่ อันนี้พะยอมต้นนี้ก็โอ้โหสวยงามมากนะครับ แล้วก็อยู่ใกล้ๆกันกับต้นยางนาต้นนี้ก็ไม่ใกล้หรอกห่างกันอยู่ ประมาณ2 เมตรครึ่ง ยางนาต้นนี้นี่โอ้สวยงามมากเลยเนี่ยเท่าที่ผมดูผมว่าปีหน้านี่มันน่าจะได้กินเห็ดนะเนี่ย <laughs> เป็นต้นกล้าพันธุ์ที่ใส่เชื้อเห็ดมาแล้วแหละ แต่ว่าเพื่อเป็นการเร่ง เอามาใส่อีกหรืออย่างไร นี้ใกล้ๆกันก็จะมีต้นพยุง พยุงกับยางนาพยุงสูงกว่ายางนา <laughs> แต่ว่าในอนาคตนะยางนามันก็แซงไป อันนี้เป็นต้นรัง ต้นรังนี้ก็ไม่ตายนะครับ ทนแล้งได้ดีมาก ถัดมา นี่ เจ้าตัวนี้ผมปลูกในแปลงน่าจะประมาณ50กว่าต้นแต่ว่าเท่าที่เห็นรอดอยู่ <laughs> 4 ต้นหรืออย่างไรนี่แหละ ทั้งที่ผมสืบประวัติมาแล้วว่า พื้นที่พื้นดินตรงนี้ เดิมทีเนี่ยมันจะมีต้นกระบาก อยู่เยอะมาก แล้วก็ ผมก็ยังเห็นอยู่ต้นกระบากที่อายุเป็นร้อยปี ขนาดหลายคนโอบก็ยังมีอยู่เยอะอยู่เหมือนกัน แต่ว่าพอนำมาปลูกลงใหม่ ปรากฏว่ามันตาย <laughs> เหลืออยู่ไม่กี่ต้น ผมก็ไม่เข้าใจนะ หรือว่ามันจะเกิดจากสาเหตุที่ผมค้นพบโดยบังเอิญ คือ ผมซ่อมยางนากับซ่อมตะเคียน แล้วก็มะฮอกกานีไป คือเห็นมันตายเยอะ พอขุดขึ้นมาดู ปรากฏว่าต้นที่ตายนี่รากมันจะงอพับขึ้นด้านบน เป็น แทบทุกต้น แทบทุกต้นนะครับ ไม่ใช่ทุกต้น <laughs> แต่ว่า ปีที่ผ่านมานี้มันก็แล้งแบบ ปีนี้แหละเนาะช่วงพฤษภา ช่วงเมษาพฤษภาเนี่ย มันแล้งจัดแล้วก็แล้งยาวนาน ถึงขั้นว่าโลกเดือด ทำให้ต้นไม้มันตายเยอะ แต่ว่าต้นที่มันตายส่วนใหญ่ 80-90% คือรากจะงอพับขึ้นด้านบน แล้วก็ ผมสังเกตอีกอย่างหนึ่งคือจากปีนี้แหละ ผมได้กล้าพันไม้มา ผมก็เอามาตั้งไว้ ก็หลายวัน ฝนไม่ตกแล้วก็ไม่ได้รดน้ำปรากฏว่าใบมันเหี่ยวมันเฉา ทีนี้มันก็ มีต้นที่ทั้งเหี่ยวทั้งเฉา แล้วก็ต้นที่ไม่เป็นอะไร ผมก็เลยเอามาแกะดู ปรากฏว่าต้นที่ใบเหี่ยวเฉานั้น รากเขาจะงอพับ ต้นที่ใบยังสดชื่นอยู่ รากจะปกติ ก็เลยพอจะอนุมานไว้ว่า รากที่มันงอพับขึ้นมานี้หากมีการรดน้ำอยู่เป็นประจำมีการให้น้ำประจำเนี่ยมันก็เจริญเติบโตไปได้ปกติ แต่ว่าขาดน้ำเมื่อไหร่ จะตาย <laughs> อันนี้เป็นขี้เหล็ก ขี้เหล็กนี้โอ้สุดยอดมากนะครับเนี่ยผมอยากแนะนำให้ปลูก ผมปลูกอยู่ในสวนนี้น่าจะประมาณ200ต้น อยู่บริเวณทางโซนหน้านั้นผมทำเป็นสวนป่ากินได้ อันนั้นคือปลูกเพื่อตัดยอดเอาไปต้มขาย กิโลกรัมละ50 บาท สร้างรายได้อย่างดีนะครับ อยากแนะนำให้ปลูก ปลูกไม่ถึงปีก็สามารถให้ผลผลิตได้ พยุงต้นนี้ก็สวยงาม เนี่ยไม้แดงนี่ก็คือมีความชอบเป็นส่วนตัวเหมือนกัน <laughs> ก็ปลูกค่อนข้างจะเยอะอยู่ไม้แดง แต่ว่าเป็นไม้ที่เราต้อง คอย มาตรวจดูเรื่อยๆ เนื่องจากว่า เขาจะใบค่อนข้างจะใหญ่แล้วก็หนา ทีนี้จะทำให้ลำต้นเอ็นโน้มลง หากเราไม่มาจัดการก็จะทำให้ต้นเสียทรง ก็ต้องมาจัดการ ไม่ค้ำก็ตัดใบออกนะครับ ก็ พอประมาณแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้ ฝากด้วยนะครับ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังแรงใจสำหรับคนทำคลิป หากเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ ส่วนผู้ที่ยังไม่ได้กดติดตามเป็น FC เป็นแฟนคลับกัน ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยเนาะผมจารย์แว่นก็จะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง คลิปนี้คงจะลากันเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ